อะไรอะโตโร่แหลมจังอะพี่โตโร่แหลมจังโอ้โหมีทาจิอีกตัวทาจิเลือดเต็มแล้วไงครับใครกลัวที่ไหนใครสน โตโร่พี่เป็นแทงผมก็ยิงพี่ได้ผมฟันพี่เลือดไหลเป็นน้ำเลยเนี่ยดู ไม่รู้ดิลองดูก่อนลองดูก่อนลองดูก่อน เอาเทนไถผมทำไมวะเนี่ย พี่คิดว่า2คนแล้วพี่จะไหวเหรอพี่คิดว่ามา3แล้วพี่ยังจะไหวเหรอ ฟันไปเถอะฟันไปเถอะมาดิคิกซี่กูให้3เลย4ก็ได้5ก็ได้จังหวะนี้ Charlotte หยุดไม่อยู่แล้วครับอีลินอีกคนเนี่ยหยุดไม่อยู่แล้วแรงไทยไฟเดียวแรงไทยไฟเดียวเอาเลยเอาเลยตรงนี้แหละจังหวะพลิก Game แล้ว ไม่ไฟตรงนี้ไม่รู้ไฟไหนแล้วผมมีสับของเอ้ยไม่มีกูลืมดูตัง แต่ไม่เป็นไรครับแรงไทยไฟเดียวเราต้องพลิกตรงนี้แล้วครับไม่พลิกตรงนี้ไม่รู้พลิกตรงไหนแล้วแอนเน็ตแม่งสตาร์สวยอีกแล้ว โอ้โหมาอีกตัวมาอีกตัวเต็มที่เลยเพื่อน บินโลกกูให้หมดมึงมาเลยผมบอกแล้วตัวผมแม่งถึกถึก ถึกดิ เฮ้ยเขาจะบวกกันทำให้ผมได้ไงอ่ะเดี๋ยวผมเก็บแตกแป๊บนึงเก็บแตกแป๊บ กูมีแตกเท่าไหร่แล้ววะ ปาคลิปไปเก็บแตกโอ้โหแม่งฟิกหนีผมไม่เป็นไรเพื่อนกูมีฟิกเหมือนกันครับผมก็มีฟิกครับพี่ตายไปเมดตายสวยกูมีแข็ง ลำมาดิฮะเดะไฮเตะลำมาดิคุณนายบิดมาดิ <laughs> คุณนายบิดไม่มีดิถึงมีมันก็ไม่กล้าเพราะเมื่อกี้ผมมีแข็งอยู่แม่งลำมาแม่งก็เสีย skill ฟรี ออกของอะไรดีวะ นึกแบบชิ้นต่อไปกูออกอะไรดี ช่างแม่งก่อนแล้วกันก็น่าจะชิวออฟล้อแหละครับผมขอขายนี่ทิ้งก่อนเอ้ยแป๊บนึงบอลอะไรอะไฮยาเตะเข้ามาทำไมลำทำไม พี่ลำทำไมครับพี่ไฮยาเตะเห็นไม่ได้ว่าอยู่กันกี่ตัวมาดิยีน่ามาดิมาดิยีน่าโอ้โหมันไปแล้วไม่เป็นไรครับช่างแม่งช่างยีน่าแม่งช่างหัวมัน โอ้โห skill 2ผมยังวืดอยู่เลยแค่นี้หรือว่าที่เมส้มกูจะรั่ว <laughs> skill 2กูยังว่ากูยังจะเสอะไปคิดอยากเป็นเมส้มช่างมันครับ ผมมาแล้วครับผมมามังกรแล้วครับบวกนะครับพี่เรียกหาไฟเลยเต็มที่ เอนโซมาดิเพื่อนเอนโซมึงเจอกูแน่โอ้ยโอ้ย เทนไถแบบนี้ก็สวยเลยครับอาการลงตีน <laughs> เอา ทำไมเขาเล่นกันแปลกๆวะกูคิดได้เองหมดนี่เป็นทีมนั้นแม่งเล่นแปลกๆแม่งดูเข้ามาแบบไม่กลัวตายกันเลยแม่งแปลกจังวะ ที่ผมกดมา70ดาวผมกด5นะปกติมันต้องตึงไม่ใช่เหรอ หรือว่า กูคิดไปเองวะเขาอาจจะเล่นดีเลยก็ได้นะ <laughs> แล้ว เลสเกิดอยู่โอเคไปเวทแป๊บนึง Game นำๆก็เวทเลสไปนะครับช่วยเราเรียกว่ามี ความได้เปรียบนะครับใน Game อุ้ยอุ้ย โอ้โหเอนโซ มึงจะเล่นงี้ใช่ไหมมึงจะเล่นงี้ใช่ไหมมึงเจอกูแน่เอนโซ โดนกูโดดหนี <laughs> อะไรอะชี้เข้าเหรอเข้าเหรอ ได้นะไม่ห้ามนะไม่ติดนะ ตีคีปแป๊บ บวกไปช่างแม่งก่อนแล้วกัน กดคีปก่อนครับฟาร์มก่อน เราเป็นนักฟาร์มครับ ทำไมลายเดินทีแม่งแหลมจังวะผมคิดไปเองเหรอเนี่ยลายเดินแม่งโคตรแหลมเลยดู carry มันเดินออกมาจากป้อมขนาดนี้เฮ้ย แปลกๆก็ Game นี้ผมเจอตี้รถดาวเปล่าวะ แม่งดูแปลกๆเนี่ยดูดิ6 นาทีไม่เก็บไป5 ตัวกูเจอตี้รถดาวเปล่าวะเนี่ยกูงง มาคลิกซี่หลุดเดียวคลิกซี่หลุดเดียวได้เอาได้เอาได้จัดเลยจัดแม่งเลยแม่งจริงเลยเพื่อน อุ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วฉีมาฉีมา ผมโดดไปดักหลังแป๊บนึง <laughs> มีแท่นโดดแล้วฮาแบบนี้แม่งโดดมาดักหลังได้มาเลยฉี เดี๋ยวกูเก็บมึงเองโอ้ยชิบหายแล้ว เล่นอะไรของผมวะเนี่ยไม่เป็นไรยังรอดอยู่ยังไปต่อได้อยู่ไปกันต่อครับฉีครึ่งหลอดแล้ว เอาเลยเอาเลยสวยอันติมา ผมเสียมังกรแล้วครับ แต่ผมยังไม่แพ้ครับเอนโซแม่งมาทำไมวะเนี่ยกูงงจัด เฮ้ยจริงๆพี่ไอ Game นี้ผมเจอตี้รถดาวหรือเปล่า <laughs> ทำไมแม่งแปลกชิบหายเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะลดไม่ลดช่างแม่งครับตอนนี้ตั้งใจเล่นก่อนเนี่ย เทลอนาถเหมือน เน็ตไม่ดีเปล่าวะ หรือผมไม่ได้เจอตี้รถดาวแต่เน็ตเขาไม่ดีกัน ผมไม่รู้ดิลองดูก่อนลองดูก่อนลองดูก่อน เอาเทนถ่ายผมทำไมวะเนี่ย พี่คิดว่า2 คนแล้วพี่จะไหวเหรอพี่คิดว่ามา3แล้วพี่ยังจะไหวเหรอ ฝันไปเถอะฝันไปเถอะมาดิคิกซี่กูให้3เลย4ก็ได้5ก็ได้จังหวะนี้ Charlotte หยุดไม่อยู่แล้วครับอีลินอีกคนเนี่ยหยุดไม่อยู่แล้ว โอ้โห แทงเลือดไหลเป็นน้ำ อีลินช่วงนี้มันก็เก่งอยู่นะผมเห็นมันก็เริ่มมีคนหยิบมาเล่นแล้วนะตั้งแต่ buff รอบล่าสุดมาแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหลายๆคนก็ยังมองข้ามอีลินกันอยู่นะฮะคือมันเก่งอยู่นะผมว่าเอาเรื่องเลย counter carry หลายๆตัวได้ดีแล้วพวกแบบแวนที่ระยะประชิดเงี้ยมันไม่ค่อยชอบอีลินนะฮะไม่ได้ถอยก่อน มาแล้วกูมาแล้วขอลาดหน่อยเพื่อน ขอลาดหน่อยไม่ลาดแม่งแล้วเก็บคิกซี่ก่อน damage กูเอง ปัง ปัง เดี๋ยวมันคิว อีกตัวว่าอีกตัวว่าถอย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  ผมไม่ฝืนครับผมไม่ฝืนครับไม่ว่าผมจะเจอที่ที่เน็ตไม่ดีหรือที่รถดาวหรืออะไรก็ตามแต่ กูจะไม่ฝืนเพราะว่าถ้าผมชนะ Game นี้แต้ม Charlotte ผมก็ขึ้นเม็ดส้มแล้วผมขึ้นอันดับ10นะคือจริงๆผมขึ้นตั้งแต่เดือนก่อนแล้วล่ะแต่กูไปเล่นต่อแต่มันร่วงลงมาครับ ตี dark ไปตี dark ไป โอเคซะ โอเคครับก็ชนะกันใน Game ที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ผมก็น่าจะ71 72 ดาวแล้วเพราะกูไม่ได้ดูดาวก่อนเข้ามากดเล่นนะก็ได้ MVP น่าจะได้2ดาวได้ไหมครับผมคะแนนขนาดนี้ น่า71 72ผมจำไม่ได้ดิไม่ได้กดเล่นนะครับไม่ได้กดดูก่อนเล่นก็ ประมาณนี้ครับ13 2 10คือจริงๆเนี่ยกูรู้สึกเหมือนกูเจอที่รถดาวหรือเปล่าแต่ อาจจะไม่ใช่มั้ง อาจจะแค่เน็ตไม่ดีเฉยเห็นตอนเทลเขายืนยิงแล้วดูเหมือนค้างๆอยู่นะฮะ เอนโซเล่นดีอยู่ โอเคครับรอคลิปเก็บแตกแป๊บนึงมาเลยนาตาย่ามาเลยหัวมึงแพ้ทางกูเต็มๆขาตายแบบนี้อย่างชอบไปชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายโอ้ยเรียบร้อย โดนทั้งวิลโล่ทั้งแกร็กแม่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ตอน Game แกร็กแม่งก็มาแต่เล่นกูตอนนี้แม่งยังมาดึงกูอีกอย่างชอบ หนีไปไหนอะเพื่อนเป็นป่าก็ไปฟาร์มสิเป็นฟาร์มไม่ใช่กันเลยไหมอะหน้าที่ออไม่ใช่เหรอเพื่อนไปฟาร์มส่งไปเกิดบอ <laughs> โดนกูกดแข็งอัดหน้าไป อดตีอดตีโดนกดแข็งใส่ โอ้บิลโล่แม่งแค่จะเกิดไปแล้วเกิดแบบนี้มึงเจอกูบิลโล่มึงเจอกูโอ้ยผมฟิกไปไหนฟิกไปไหนช่างแม่งตายอยู่ดีถอยก่อนถอยก่อนทันไหมวะทันไหมวะ แกร็กไม่จะดึงผมไหมวะน่ะอย่าดึงกูนะอย่าดึงกูนะโอเคมันดึงไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้หนึ่งตัวหนึ่งตัวขอหน่อย ขอหน่อยเพื่อน ต่อ ไวโอไวโอฟิกไหมไวโอยังไม่เสียฟิกโอเคไวโอฟิกแล้ว ต่อครับผมเอาสุดครับผมตามต่อผมไม่มีถอยโอ้ยชิบหายกูปา skill เวิร์ดโอ้ย ระยะไม่ถึงอีก โอ้โหตรงนี้แอนเนตผม stun ยังสวยต้องบวกครับต้องบวกครับถอยไม่ได้นะตรงนี้ stun สวยจัดแอนเนตผมโอ้โหกูโดนอะไรตายไปเนี่ยเฮ้ยไม่ได้โดนตายกูโดนอะไรผลักวะเมื่อกี้ เฮ้ย วินโลไม่เพิ่งมาเมื่อกี้ผมโดนอะไรวะ หรือแก๊กดึงน่าจะแก๊กดึงแหละ <laughs> หลอนเลยกู ตกใจนึกว่าโดนผีหลอกแม่งแก๊กดึง ดึงแบบจังหวะส้นตีนมากสวยชนะไฟครับโอ้โห ไอเนี่ยผมว่า stun อย่างสวยอะ ทีเดียว Game พลิกเลยแรงไทยไฟเดียวของจริง มาตีดักตีดัก วันนี้เราต้องดักกันแล้วครับพลิกได้อยู่พลิกได้อยู่ถึงแม้ว่าตัวทีมมันจะเหมือน late กว่าเราแต่จริงๆทีมเรา late กว่านะฮะมันมีทั้งแอนเนตทั้งคีร่าทั้งสลิมตอน late ถึงตัวผมจะทำอะไรไม่ค่อยได้แต่มันก็แทงได้นะ Charlotte late game อึดมากนะครับอึดสัสๆเลยเว้ยยิ่งถ้าคุณแบบสับของ3ชิ้นเป็นน่ะ Charlotte แม่งโคตรเทพอะ late game เรื่องความอึดที่ผมยกให้เลยครับยิ่งกว่าฟอร์เรนให้เรื่องการยืนแทงเนี่ย มาแรงไทยไฟเดียวแรงไทยไฟเดียวเอาเลยเอาเลยตรงนี้แหละจังหวะพลิก Game แล้ว ไม่ไฟตรงนี้ไม่รู้ไฟไหนแล้วผมมีสับของเอ้ยไม่มีกูลืมดูตัง แต่ไม่เป็นไรครับแรงไทยไฟเดียวเราต้องพลิกตรงนี้แล้วครับไม่พลิกตรงนี้ไม่รู้พลิกตรงไหนแล้วแอนเน็ตแม่ง stun สวยอีกแล้ว โอ้โหมาอีกตัวมาอีกตัวเต็มที่เลยเพื่อน บินโลกกูให้หมดมึงมาเลยผมบอกแล้วตัวผมแม่งถึกถึก ถึกนี่ ยิ่งกว่าฟอร์เลนโอ้โห ไอ้ถึกชิบหายโอเคกูสับของแป๊บเพื่อเราไปได้ตีป้อมได้ป่ะ โอเคได้ตีป้อมได้แล้วตีคีแป๊บนึงตีคีแป๊บ อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยผมลืมบ้านเฮ้ย ผมลืม เฮ้ยกูลอกเรียบร้อยบ้านผมโอ้โห ป้อมแตกเรียบร้อย <sighs> กูลืม ผมลืมดู map แม่งโลก Game นี้มันตึงเกินใน Game มันโคตรยื้อ กูแพ้แล้วเสียแต้มเท่าไหร่วะเนี่ย Charlotte ผมแม่งกูสาเม็ดส้มแล้วกูจะล่วงอีกแล้วเหรอวะกูถามจริง โอ้ยกูท้อว่ะ ไม่เป็นไรครับมาแก้มือกันใหม่ครับแก้มือกันใหม่ คราวนี้ผมเล่นป่านะฮะเบื่อแล้ว Charlotte offlane เกิดช้าดิ Charlotte ป่ามันก็เล่นยากนะครับเพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้ฟาร์มไวมากแต่ก็มันก็พอได้อะมันจะตี object ไม่ค่อยจุดอ่อนหลักๆของมันคือตี object ช้าครับยิ่ง late game แม่งตี object โคตรกากเลย แต่ต้น Game มันก็แรงนะตี object ได้ไวเพราะ damage ต้น Game Charlotte มันเยอะนี่เพื่อนๆรู้กันนะฮะ ก่อนจะเกิดแล้วไงดี Game นี้ เราจะ fight ต้น Game กันเลยไหม ทีเราแม่งต้น Game แบบต้น Game สัสๆเลยอะ Game เนี้ยถ้ารอ late ไปผมก็กลัวว่าจะไม่ไหวเพราะเราไม่มี carry late เลยนะครับทีมตรงข้ามอะมันมี carry late เป็นคาเฟ่ถ้าเกิดว่าเรารอ late ผมบอกเลยแพ้แน่นอนต้องรีบจบให้ได้ต้น Game มาดิเพื่อนมาดิมามังกรหน่อยมังกรคุ้มตรงนี้ผมว่าน่าจะเอาได้ รอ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 เดี๋ยวผมลาดฮะผมลาดเดี๋ยวกูลาดให้เองเพื่อนสวยเอามันต่อแล้วไปกันต่อ ไม่เสียแรงที่ลาดมังกรให้ <laughs> อิลูเมียทีมเราแม่ง ulti สวยจัดเลยเมื่อกี้ โคตรตึงครับทีมผม ตีไปตีไปผมออกรองเท้ารถ cooldown แล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดผมเล่นเป็น offlane น่ะ ผมจะเลือกออกรองเท้าสองแบบคือส่วนใหญ่นะผมจะออกเป็นการซีซีแต่ผมจะขึ้นถุงมือลด cooldown มาก่อนแต่ พอเราเล่นป่าแล้วมันขึ้นถุงมือลด cooldown มาก่อนยากครับตัวเรามันต้องการ damage ก็คือผมต้องรีบขึ้นลองคินุสเพราะงั้นออกรองเท้าลด cooldown มาเลยไม่เป็นไรนะฮะเราเล่นป่ามีเพื่อนคอยช่วยอยู่แล้วเราไม่ได้เล่น offlane ที่แบบยืนเดี่ยวบ่อยกว่าคุณไม่ได้จำเป็นต้องโดนซีซีตลอดแล้วผมกดทำไมไม่ยกเลิกเองวะ ตี creep ไปขอ creep หน่อยนะ <laughs> เพราะไง mage คงมาเอา creep กลางไม่ทันอยู่แล้วนะครับ เอาไงตรงนี้ โตโร่ผมก็เอานะ วัดปะล่ะโตโร่มึงจะวัดความถึกกับกูปะล่ะ <laughs> โอเคถ่ายมากันถ่ายมากันถ่ายมากันฝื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 น โหไม่ฝืนนะเอา blue ได้ป่ะ บวเลยเพื่อนบวเลยตรงนี้เอาได้ตรงนี้เอาได้ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่ผมแทงอยู่ สวย โหแล้วฟอร์เรนเราไปลำถึงแนวหลังอย่างตึง ไอ้ฟอร์เรนคนนี้ผมบอกตรงนั้นแม่งโคตรเก่งเลยคือ ผมก็ main ฟอร์เรนนะถ้าผมเล่น1-1กับไอ้เชี่ยที่ทีไรแม่งกูแพ้ไปประมาณ1-10ไม่ก็แบบ5-10คือสกอร์ดีสุดที่ผมเคยทำได้มั้งถ้าจำไม่ผิดแม่งโคตรเก่งเลยเนี่ย เอา creep มันตายแล้วกูปา skill หนึ่งซ้ำศพ creep ทำไมวะ <laughs> กูงง เดี๋ยวผมล้วงยุ้ยขาป้อมได้เปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าไม่เอาดีกว่าคงไม่อยากฝืน <laughs> ทรง Game กำลังมาดี Game นี้ตายศูนย์แล้วทั้งทีผมอยากตายศูนย์จนจบ Game แล้วถ้าทำได้นะเดี๋ยวลองดูก่อน อะไรอะโตโร่แหลมจังอะพี่โตโร่แหลมจังโอ้โหมีทาจิอีกตัวทาจิเลือดเต็มแล้วไงครับใครกลัวที่ไหนใครสน โตโร่พี่เป็นแทงผมก็ยิงพี่ได้ผมฟันพี่เลือดไหลเป็นน้ำเลยเนี่ยดู กูฟันโตโร่ไหลเป็นน้ำเลยผมบอกแล้วต้น Game Charlotte ไม่ก็มี damage สัสๆแล้วครับ เฮ้ยตรงนี้ผมว่าต่อได้ทุกคนโอ้โหยูเอ๋แม่งแหลมขนาดนี้ต้องได้แล้วไหมเนี่ยอติเลยอติเลยรู้ไหมโอ้ไม่ทันไม่ทันถอยเลยถอยเลย <laughs> ต่อเดี๋ยวตายต่อเดี๋ยวตายผมเกิดจะตายศูนย์นะ Game นี้ฆ่าไป4ตัวแล้วโดน shutdown มันทีมตรงข้ามได้เงินเยอะด้วยนะครับมันทำให้ Game เราเสีย เล่นจนถึงนาทีที่14กว่าแล้วสกอร์ผมแทบไม่ขยับเลยด้วยเห็นไหมเนี่ย4-0-5เนี่ย สกอร์กูไม่ขยับจริงนะครับเล่นแต่นาที1จนถึง14เนี่ย คือ Game นี้แม่งตึงอยู่นะถึงแม้ว่าจะเห็นเหมือนทีมผมแม่งทำ Game นำ snowball ได้เปรียบจัดๆเลยแต่แบบทีมตรงข้ามแม่งก็กันกันเก่งขึ้นบ้างไม่ได้สักทีนะ ผมมีสับของอยู่ตรงนี้ผมบอกเพื่อนแล้วแต่ถ้าบัวแล้วนะครับกูมีสับของ3ชิ้นครับไม่ต้องไปกลัว เอาแล้วอะไรเข้าแล้วอะไรผมเก็บแต่แล้วเดี๋ยวผมเข้าเฮ้ยไม่ได้ว่ะแคดี้โดนแคดี้โดนกูต้องไปช่วยกูต้องไปช่วย มาดิมาดิ กูให้มึงหมดอ่ะกูให้มึงหมดอ่ะทาจีมอย่าซ่ามึงอย่าซ่ามาก <laughs> เดี๋ยวผมสับของเข้าไป อันนี้มันสำคัญมากนะครับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยบอกก่อนบอกก่อนอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด ต่อไหมต่อไหมจริงๆถ้าต่อมันได้นะแต่ผมไม่กล้าเท่าไหร่มัน late แล้วกูก็ไม่อยากฝืนอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวอดได้ dark นะอย่างตรงนี้เอา dark ก็คุ้มกว่าดีนะครับเราไม่อยากฝืนเยอะถ้าฝืนเยอะพลาดทีแล้วมันแพ้เลย เอา dark เลยเพื่อนเอา dark เลยเอา dark เลยโอ้แล้วไม่ได้วะ มันอยู่ ต้องบวกให้ได้ต้องเก็บให้ได้อีก2ตัวถึงจะเอาชัวร์ได้อยู่ ผมไปเคลียร์กลางก่อนแล้วกันกลางแล้วน่าจะไปบนต่อแล้วค่อยกลับเอา dark หรือไม่ก็ดูก่อนถ้าทีมตรงข้ามแม่งดีกลับไปดีบอร์ดเดี๋ยวผมเอา dark เลยโอเคยังไม่กลับเราไปเอาบนเลยครับ ดัน wave แบบนี้ช่วยได้นะช่วยดึงคนให้มันต้องกลับขึ้นไปกัน wave บนอ่ะมันจะไม่ไปโซน dark นะครับแล้วเราค่อยกลับไปเอา dark ก็ได้อันนี้เป็นวิธีแนะนำจากผมนะการเล่นป่ามันบางครั้งเราก็ต้องแยกกันบ้างนะครับ ป่ามันต้องทำคล้ายๆแบบ offlane กับ roam ผสมกันอ่ะบางจังหวะแยกดันบางจังหวะรวม fight ทำจังหวะหรือไม่ก็ล้วงให้เพื่อนแบบนี้นะครับคือวิธีเล่นป่าที่ดี ผมกลับไปเอา dark แป๊บอันนี้คือคนเรานำแล้วเพราะว่ามาจ้าไปกันบนเห็นปะเฮ้ยไม่ได้ว่ะแต่ไม่เป็นไรทาจิพรีเข้ามาทำไมพรี <laughs> ทาจิพรีก็บอลตีนเกินเข้ามาทำไมครับ ผมยังตายศูนย์อยู่เลยอะดูดิ นาทีที่16แล้วกูยังตายศูนย์อยู่เลยอะอะไรวะเนี่ย ถอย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 ดันได้นะครับดันได้นะครับ คิดว่าน่าจะได้นะ เอา blue เอา blue ไป เอาเร็ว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 เดี๋ยวผมไปตีเดี๋ยวผมไปตี มาแล้วมาจ้าไปกันบนพอดีสวยดีแบบนี้เอออย่างสวยเลย ประเด็นคือ off เราก็มาเอา dark ไม่ได้แต่ประเด็นคือทีมตรงข้ามแม่งก็ไม่ส่งคนมาโซน dark เลยนะทางที่จริงๆถ้ามันมาโซนด้วยจำนวนคนเท่ากันแล้วเลือดเรา low แบบเนี้ยมันโซนได้นะแล้วเผลอๆผมมันจะเสีย dark ด้วยนะครับแต่ก็ดีแล้วที่ไม่มา <laughs> ก็ดีแล้วนะครับเขาก็อาจจะกลัวแหละกลัวว่าจะโดนดักไงมันก็เลยไม่มากันก็เลยคิดว่าแบบไปทำ wave รอรับ เล่นในดีกว่าแต่ผมมองว่าจังหวะแบบเนี้ยการเล่นในไม่ช่วยแล้วล่ะครับ ถ้าคุณเล่นในในจังหวะแบบเนี้ยมันเป็นช่วง late game จัดๆแล้วครับแล้วเกมคุณตามตัวการบ้านคุณก็ไม่ได้มีเก่งอะไรขนาดนั้น ถ้าโดนบุกไปถึงหน้าบ้านผมบอกเลยยังไงก็เละครับ บอกได้บอกเลยครับบอกได้บอกเลยผมมีสับของผมมีสับของสับได้3ชิ้นเอาเลยเอาเลยเอาเลยสวย โตโร่ทุบมาดิมึงทุบมาดิโตโร่เอาเลยมาจ้ากูก็บวก ให้หมดนะให้หมดเตี้ยผมมีสับของผมมีสับของโอเคขายแบบขายออกสับของสวย <laughs> ไม่ต้องใช้ก่อเกิดด้วย Game แม่งจบแล้วกูไม่ต้องก่อเกิดเลยเนี่ย Charlotte ถึงชิบหายเลย late game แม่งถึงชิบหายเลยครับต้น Game อาจจะเหมือนแบบมันยังไม่สุดพอ late game คุณอาจจะเบาแต่คุณแม่งถึงชิบหาย Charlotte มันก็เป็นตัวที่เก่งนะผมว่า แต่ก็นั่นแหละมันก็ไม่ได้กลับมาวางขายนานแล้วความนิยมมันก็ลดลงไปนะครับไอ้ที่ buff ดูดเลือดมารอบล่าสุดผมคิดว่ามันก็โอเคอยู่นะมันก็ไม่กากมันแค่อาจจะแบบไม่ถึงกับ meta แต่ถามว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้ไหม ถ้าแรงไม่สูงมากแบกได้สบายนะครับผมลองแล้วถ้าแรงสักสูงขึ้นไปเนี่ยอาจจะต้องพึ่งเพื่อนหน่อยนึงแต่ก็เป็นตัวที่ทำจังหวะได้ดีแทงได้ดีอาจจะไม่ใช่ตัวแบกที่เก่งแต่ถ้าเกิดคุณอยากเล่นเอามาแอคเพื่อนเอามาเล่นกด5แล้ว เป็นตัวละครที่เคาน์เตอร์บางตัวได้ดีสู้กับ meta บางตัวได้ก็ Charlotte ก็แนะนำอยู่เหมือนกันนะครับผมได้ MVP ด้วยครับนี่ <laughs> ขนาดกูฆ่าแค่5ตัวเดี๋ยวผมบอกเลยครับเล่นไป15นาทีสกอร์แม่งไม่ขยับเลยเว้ย Game แม่ง สกอร์ขยับช้ามากก็ปกตินะครับผม70กว่าดาวแล้วนะฮะอันนี้เรียกว่าตึงกว่า Game แรกโคตรๆเลย ใครที่ดูจบแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับแต้ม Charlotte ของผมตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 6,700 นะครับก็ขึ้นเม็ดส้มแล้วถ้าเกิดว่าผมไม่โดนแซงจนถึงวันเรียนะคือเดือนก่อนผมขึ้นแล้วแต่ผมโดนแซงไป